สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับช่อง MooMoo Rangers นะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม LINE Rangers ไอ ดี สาม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น stage หลักด่านยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พอดีทางเกมเขาเปิดด่าน hard ด่านใหม่นะครับ ก็คือด่านที่ เจ็ดสิบสาม ถึง เก้าสิบหก นะครับ ผมจะใช้ทีมชุดนี้นะครับ ตัวชนนะครับ ใช้มงครับ เพราะว่ามงนี้จะไม่มี buff หน้าป้อมนะครับ ก็คือเพื่อให้เขาวิ่งไปดันตัวศัตรูให้เร็วที่สุดนะครับ ตัวคิงนะครับ ก็เอาไว้เสกดอกไม้ไปกันตัว monster หรือว่าตัวศัตรูนะครับ มูลยิลลี่นะครับ เป็นเอาไว้ใช้ลำนำเย้ายวนนะครับ เจสแสงนะครับ ตัวทำ damage หนึ่งตัว แล้วก็ตัวของชินจังนะครับ มาทีม บี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชนหลักนะครับ ก็คือบาวไฟนะครับ เพื่อนๆมีตัวไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เอเลนนะครับ ผมใช้ข้ามไปกันตัวศัตรูนะครับ แล้วก็บอสเช่นะครับ เอาไว้ buff ตีพื้นที่นะครับ ตัวโคนี่เศรษฐีนะครับ เอาไว้ก๊อปตัวศัตรูนะครับ กับตัวของซารีดาวินชีนะครับ เอาไว้ก๊อปนะครับ เพราะว่าพวกตัว monster มันจะโหดนะครับไปเลยครับ ด่านที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ ผมจะเลือกซื้อเพื่อนนะครับ เผื่อเพื่อนๆบางคนไม่มีเพื่อนเยอะนะครับ ก็สามารถซื้อเพื่อนได้นะครับ การปล่อยตัวนะครับ ปล่อยตัวมงให้วิ่งไปให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็กดอมตะพร้อมเลยนะครับ แล้วก็พัดแช่นะครับ ใช้การหย่อนเพื่อนช่วยนะครับ ถ้าการถ้าถ้าซื้อเพื่อนช่วยนะครับ มันเป็นแบบสุ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวดีหรือตัวไม่ดีนะครับนะครับ จบไปนะครับ ก็ได้ตัวกาชาแล้วก็ไอ้ลูกแก้วศักยภาพนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการปล่อยตัวนะครับ ถ้าเป็นด่านใกล้ให้เพื่อนๆรีบปล่อยตัวชนนะครับ แล้วก็กดอมตะพัดแช่เลยนะครับ แล้วก็หย่อนเพื่อนช่วยนะครับ ถ้าเราไม่กดอมตะช่วยเพื่อนไอตัว ranger เรามันจะตายก่อนนะครับ แล้วไอตัว monster มันจะคีบป้อมเราทีสองทีแตกเลยนะครับ ไปลุยด่านที่เจ็ดสิบสี่กันต่อเลยนะครับ เลือกซื้อเพื่อนนะครับสำหรับผมนะครับ ปล่อยตัวไปนะครับ แล้วก็อมตะพัดแช่เลยนะครับ ดูเครื่องหมายอมตะนะครับ ถ้าเครื่องหมายอมตะขึ้นใกล้ๆป้อมเราก็หย่อนเพื่อนช่วยเลยนะครับ แต่ว่าถ้าตัวชนเรามันวิ่งไปไม่ถึงนะครับมันก็จะอยู่ห่างป้อมนะครับ เราต้องรีบหย่อนเพื่อนช่วยนะครับไม่งั้นมันอมตะมันจะหมดก่อนทีมเรามันจะมีโอกาสแพ้นะครับ นะครับ ก็จบเกมไปนะครับ ไปลุยกันต่อที่ด่านเจ็ดสิบห้านะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านใกล้นะครับ ปล่อยตัวมงไปอมตะแล้วก็พัดแช่นะครับ หย่อนเพื่อนช่วยครับ เราจะใส่แค่เฉพาะตัว damage ไม่ได้นะครับเราต้องมีตัวป่วนอย่างพวกตัวลำนำเย้ายวนหรือว่าตัวช่วยก๊อปนะครับ เพราะว่าพวกตัว monster มันโหดนะครับ จบเกมไปนะครับ ด่านที่เจ็ดสิบหกนะครับ อาศัยซื้อเพื่อนช่วยเหมือนเดิมครับ ด่านนี้เป็นด่านไกลนะครับปล่อยตัวไปแล้วก็กดอมตะ พัดแช่นะครับ หย่อนเพื่อนช่วยครับ เพราะว่าถ้าจะรอให้ ไอ้พวกตัว ranger เรามันใช้ skill บางทีมันใช้ skill ช้านะครับอย่างพวกตัวคิง เดี๋ยวอมตะเรามันจะหมดก่อนนะครับ นะครับ จบเกมไปครับ ก็ได้ตั๋วกาชากับลูกแก้วศักยภาพนะครับ ด่านที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ซื้อเพื่อนเหมือนเดิมครับ ปล่อยตัวมงไปก่อนนะครับ ด่านนี้ไม่ถึงกับใกล้มากนะครับแล้วก็ไม่ไกลก็ พอปล่อยตัวมงไปก็กดอมตะนะครับเนี่ยตัวมงตายแล้วครับ คิงเสกดอกไม้นะครับเป็นตัวป่วนอีกตัวแล้วก็หย่อนเพื่อนช่วยเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวอย่างพวกตัวชิง เราก็อาจจะใช้ตัวของเซอรี่ยงหินก็ได้นะครับ อาศัยว่านกบินไปจิกป้อมแล้วก็หย่อนเพื่อนช่วยนะครับ ต้องอาศัยพวกตัวป่วนนะครับอย่างพวกดาวินชีโคนี่ปืนยิงเงินหรือว่าตัวของ ไอ้ลำนำเย้ายวนนะครับจากมูลเยลลี่ นะครับ จบเกมไปนะครับ ได้ตัวแล้วก็ลูกแก้วศักยภาพนะครับ ด่านที่เจ็ดสิบแปดนะครับด่านนี้ได้กบดำแปดดาวหนึ่งตัวนะครับ ทีมชุดเดิมนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกซื้อเพื่อนไปช่วยเหมือนเดิมนะครับ ด่านนี้เป็นด่านไกลพอสมควรนะครับ ปล่อยตัวมงไปแล้วก็พัด อมตะแช่นะครับ ดอกไม้ชิงขึ้นนะครับหย่อนเพื่อนช่วยนะครับ ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าเพื่อนจะช่วยเราได้ไหมครับนะครับ เพื่อนก็ตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีตัวของเอเลียนนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวชนป่วนของผมนะครับ วิ่งไปลอยป้อมศัตรูนะครับ นะครับจบเกมไปนะครับ น่าจะพวกตัวมันเตอร์โดนลำนำเย้ายวนของมนเยลี่ไปนะครับ ได้กบดำแปดดาวมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลูกแก้วศักยภาพ มาลุยกันต่อที่ด่านเจ็ดสิบเก้านะครับ ตัวเรนเจอร์ยังเป็นชุดเดิมนะครับมงนะครับ ชิงครับ มูลชุดเยลลี่นะครับเกสแสงครับ ตัวของจินจังนะครับ บาวไฟเอามาเป็นตัวชนหลักนะครับ แล้วก็ เอเลนนะครับมาเป็นตัวชนป่วน ส่วนบอสจระเข้นะครับเอามาบัฟตีพื้นที่แล้วก็ตีกระเด็นนะครับ กูนี่ปืนยิงเงินนะครับเอามาช่วยก๊อปคู่กับดาวินชีนะครับ เอาเพื่อนไปช่วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมซื้อเพื่อนไปเลยนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนมีเพื่อนยังไม่เยอะนะครับ มันจะเป็นแบบสุ่มนะครับในการซื้อเพื่อน ด่านนี้เป็นด่านใกล้นะครับ ต้องรีบพัดแช่แล้วก็กดอมตะให้ไวนะครับแล้วก็หย่อนเพื่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวตัวเรนเจอร์เรามันจะตายก่อนนะครับต้องกดอมตะให้ทันนะครับ นะครับ เลือดป้อมก็ค่อยลดนะครับ จังหวะนี้นะครับเนี่ยครับ ก็ต้องอาศัยพวกตัวช่วยก๊อปหรือว่าตัวของมนเยลลี่นะครับในการใช้ ลำนำเย้ายวนนะครับ ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับสำหรับด่านที่เจ็ดสิบเก้า ไปต่อที่แปดสิบนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมจะซื้อเพื่อนนะครับ ด่านใกล้เหมือนเดิมนะครับพัดแช่กดอมตะนะครับนะครับ ถ้าเรากดไม่ทันตัวเรนเจอร์เรามันจะตายก่อนนะครับ หย่อนเพื่อนนะครับ เราอาจจะ กดไอ้แร่เพิ่มขึ้นมาสักสามก็ได้นะครับสองหรือสามก็ได้นะครับเพื่อ ช่วยในการปล่อยตัวนะครับนะครับ เพราะว่าพวกตัว monster มันจะมีความสามารถในการ ไอ้ เพิ่ม cooldown ranger แล้วก็เพิ่มแร่นะครับ เพิ่มแร่ตัดแร่นะครับพวกชิงแร่นะครับ มันจะทำให้เราปล่อยตัวยากนะครับ ไปต่อที่ด่านแปดสิบเอ็ดนะครับ มงนะครับไปก่อนนะครับแล้วก็พัดแช่นะครับกดอมตะนะครับตายแล้วครับ นี่ครับถ้ากดไม่ทันตัว ranger มันจะตายก่อนนะครับตัวชนนะครับ เราเอามงมาเพื่อวิ่งให้กินระยะให้ไวนะครับ ถ้าเกียร์ไม่มีก็ค้อนรองเท้ากระเป๋าเลยครับเป็น standard ของเกียร์ฟรีนะครับ นะครับ พวกตัวช่วยก๊อปก็เหมือนกันนะครับเรา อาจจะถ้าเกียร์ฟรีก็ค้อนรองเท้ากระเป๋านะครับ จังหวะนี้จะไหวไหมครับ ต้องยื้อให้นานที่สุดนะครับเพื่อให้ตัวก๊อปหรือว่าตัวของโมนิลี่ทำงานนะครับ ค่อยๆลดนะครับเลือดนะครับ เลือดป้อมนะครับ จบไปครับ ก็ได้ตั๋วมานะครับ ด่านที่แปดสิบสองนะครับ ยังเป็นด่านใกล้เหมือนเดิมนะครับ มงตายแล้วครับ หย่อนเพื่อนนะครับ นะครับเราก็อัพแร่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีจังหวะอัพแร่เราก็อัพนะครับ มันจะช่วยให้เราปล่อยตัวไม่ติดขัดนะครับ จบไปครับ ด่านนี้ก็ยังไม่ตึงนะครับ ไปที่ด่านแปดสิบสามนะครับ มงนะครับ ปล่อยตัวไปก่อนนะครับสำหรับมงนะครับ หย่อนเพื่อนครับ เราอาจจะกดอมตะก่อนก็ได้นะครับพอกดอมตะแล้วให้รีบปล่อยตัวนะครับแล้วก็พัดแช่เลยนะครับถ้าเป็นด่านใกล้ มันก็จะช่วย save ตัว Ranger เรานะครับ ไม่งั้นตัวพวกตัว monster มันจะคีป้อมเราทีสองทีแตกเลยนะครับ เนี่ยครับ คือจังหวะปล่อยตัวมันต้องได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆบางคนปล่อยไม่ทันป้อมเรามันจะแตกก่อนนะครับสำหรับด่านใกล้ ไปที่แปดสิบสี่นะครับ ด่านนี้ได้ตัว reset ศักยภาพนะครับ ไปครับ ด่านไกลนะครับด่านนี้นะครับมงวิ่งไปแล้วครับอมตะนะครับ แช่นะครับแล้วก็หย่อนเพื่อนนะครับ ถ้าใครมีตัว buff วิ่งก็นำมาใช้ได้เลยนะครับ จะช่วยให้ตัว Ranger เรามันวิ่งกินระยะไปได้เยอะนะครับ ด่านนี้ด่านไกลน่าจะเล่นแบบยื้อนะครับดูจะไหวไหมครับ อาศัยตัวช่วยก๊อปนะครับแล้วก็ตัวป่วนของเอเลนไปดัน พวกตัว monster ไว้นะครับชิงครับอีกตัวหนึ่ง ผมจะ ถ้ามีจังหวะอัพแร่ผมจะพยายามอัพแร่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อช่วยในการปล่อยตัวมันจะไม่ติดขัดนะครับสำหรับตัว Ranger เราสามารถปล่อยตัวได้ต่อเนื่องเลยนะครับถ้าแร่เราพอ เริ่มดันได้แล้วนะครับดันได้หน่อยๆนะครับยังไม่ตึงนะครับ ดูโคนี่ปืนยิงเงินกับ ไอเซลลี่ดาวินชีนะครับจะช่วยก๊อปไหมครับ ได้ได้ก๊อปได้ตัวของพวกตัว monster นะครับตัวของลูกออสนะครับเห็นแบบ เอเลียนก็ไปประชิดป้อมเขาอยู่นะครับก็ตีเลือดป้อมลดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวของมนเยลลี่ก็ใช้ลำนำเย้ายวนอยู่นะครับนะครับ เห็นอยู่นะครับเนี่ยครับจบไปนะครับ stage หลักด่านยากถ้าใครมีตัวป่วนเยอะๆสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ พวกตัวลำนำเย้ายวนตัวก๊อปช่วยก๊อปหรือว่าเปลี่ยนร่างอย่างนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราผ่านได้นะครับ ตัวชนหลักเราอาจจะใช้สักสองตัวนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นตัว damage สักตัวสองตัวแล้วก็ตัวป่วนนะครับ เข้าครบแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อนะครับ สำหรับคลิปเคลียร์ stage หลักด่านยากด่านที่เจ็ดสิบสามถึงแปดสิบสี่ผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีผู้เล่นในเกม LINE Rangers ยังไม่เยอะสามารถ add มาเป็นเพื่อนกับผมเพื่อส่งคะแนนแต้มเอฟกันได้นะครับผมมีทั้งหมดสิบ ไอ ดี เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่อง MooMoo Ranger เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ